สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู้ผู้สุคน มาก็สาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าสาวพิกุลกับพี่บัวสิมาเก็บเห็ดพี่บัวแล้วพ่อเห็ดแล้วก็ตะโกนบอกดังสาวพิกุลก็ตกใจเดี๋ยวไปดูกันนะจ้าไปเมืองกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
เก็บได้หรือยังสวัสดีจ้า
เอาเก็บเก็บ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บ
มาบ้านเขากับย่างพันหมองนี้เด้อพี่บัวเขาคือมาเห็นเอาเก็บไปท่านผู้ชมเมืองแน่จ้าเก็บแล้วให้ท่านผู้ชมเมืองแน่ดอกงามปานใด้
แม่น โอ
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะแต่ว่าเพิ่นโดนโดนล่มจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นโดนล่มเพิ่นก็เลยเหี่ยวเนาะจ้ะพุ่นน่ะป้าดมีแต่ดอกเบลอเบล่าเนาะเอาเก็บค่ะพี่บัวค่ะเก็บเลยจ้า ต้องหันนอดจัดพี่บัวพ่องจนสาวพี่กุลตกกระใจแล้วก็มากับกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเช่นเก่าเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะเมืองจากกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อดังเนาะค่ะ เอาเก็บนะคะ พี่บัวค่ะป้าดอีหยังมาเกิดอยู่ตามทางเลย เมื่อวานเขาก็เดินออกมานี่แหละ
เออบ่ได้มองไงบ่ได้
เออ นี่แล้วสาวพี่กุลจะพาเก็บพี่น้องจับนะ ดอกใหญ่ๆเลยถึงจะเหี่ยวแต่ว่ากะดอกใหญ่สดๆเลยเนาะ
อืม
โดนล่มเลยนี่มืออื่นกับฝนตกมาใส่อีกมืออื่นนี่ โอ้นะ เหี่ยวๆแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าเอาไปตากมันแห้งไว้เนาะจ้ะ เอาใส่กระเป๋าเงินล้านพี่บัว โอ้พี่ ทางพี่ <laughs> เจ้าละห้องคอยละตื่น
ตัว พลาดไปได้อย่างไร
เออหมู่บ้านแหงแต่สีงามเนาะ
พลาดหูพลาดตาอืม
เฮาฝ่าวน้ำแหลมเมื่อวานน่ะ หมดยัง กลมดูดีๆนะคะ หมดแล้วล่ะ อย่าไปทางใดนะพี่บัวมันหมดแล้ว ไหนเมืองเมืองเมืองอย่าเฝ้าเก็บไปพี่น้องเขาเมืองน้ำเนี่ย
หูเดียว
ป้า
หูเดียว
พี่น้องเมืองนี่เมืองนี่ป้าเต้อเอาเก็บเก็บค่ะพี่บัวค่ะเก็บให้พี่น้องดูค่ะ
โอ้หูเดียวหูเดียว
หูเดียวแต่ว่าใหญ่เด้อแต่แม่พี่น้องเมืองเนี่ยพี่บัว
เออ
คุณน่ะ ป้าดเบลอบลาเลยจ้า พี่บัวเห็นยัง
เนอะ คนหาของดีอยู่ลึกคนไหนก็ต้องเห็น
ป้าดเจ้าคือตาดีแท้
เงินนะ
ในเมืองให้พี่น้องเมืองมั้งโอ้ขอโทษนะจ้าพี่น้องจ้าขอโทษนะคะพี่บัวค่ะ คุณน่ะพี่น้อง ป้าดเถอะ ปัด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 โอ้ยบังหัดพี่บัวลมทวนมันหนึ่งพี่น้อง โอ้ยดูดูดู
เฮ็ดเตะ
ปาดงามค่ะน้องพี่บัวเก็บค่ะพี่บัวค่ะเก็บค่ะ ปาดงามค่ะ
เก็บเก็บได้แล้วมันว่า
เก็บค่ะ <laughs> พอได้สิเก็บกับว่าอย่าเฝ้าเก็บหนูถ่ายคลิปก่อนว่าติ ปาดงามค่ะน้องพี่บัว
อืม
หมู่บ้านนี่คือสีบานแบบว่า เต็มเลยเนาะ โอ้โห บ่เป็นตาเกิดก็เกิดแม่มึงนี่
อืม ขอนบ่เป็นตะเกิดเห็นไหม
เออ
มัน มันแล้วแต่วะ
มื้อนั้นเฮามาบ่มีเนาะที่มากับโคบานแหม
แล้วแต่อารมณ์
เออและทรงผมอีหลีตัวนี้ นี่แหละแบบนี้มันตากแห้งไว้เด้เพราะว่ามันแห้งอยู่แล้วเนาะ
อืม
ปาดงามงามงาม ล่มทวนมันนึงเจ็บบ่
<laughs> มันค้างอันนี้ คือนะ
<laughs> คันมันบ่ค้างก็สิ
อืม
ลุยปุดลงไปพุ่นเนาะ
ปุ่นทั้งเทิงรุ่น
ยังไงหนูท้ายพี่บัวก่อน อึบอึบ เก็บได้หลายเติบไว้ได้พี่น้อง
ได้หลายน้ำขอนนี่แหละ
<laughs> หั่นแบบนี้มันขดซื่อๆได้พี่บัวนี่เก็บเอาโลดนี่เอาไปตาก
อืม
ผุดพี่น้องมึงได้บักหลายนึงจ้ะ สุดยอดสุดยอด
ไปข้างบนมันอันนั้นแล้ว
ป๊า ดพี่น้องจ้า เก็บเก็บพี่บัวมึงพี่น้องคะหลายคักหลายแน่ปะทู มึงค่ะ พี่บัวแล้วกำลังเก็บเนาะจ้ะ มึงจ้ะสาวพิกุลสีไทยมึงพี่น้องพุ่นน่ะ
ถ้าเดี๋ยวจะเอาได้แล้ว
ได้จังได้ก็ได้เก็บไป กำลังสีใบกำลังสีออกเนาะ เก็บได้บ่พี่บัว โอ้ยเจ้ากระเบาขามายาวๆเนาะคุณแม่เอ้ย มึงจะหลายคักหลายแน่มึงพี่บัวก็ยื้อแล้วยื้ออีกยื้อแล้วยื้ออีก
คือบ่คือบ่แบกบันได อันนั้นมานำจ้ะ
<laughs> เอาเก็บเก็บเก็บโอ้ยหลายค่ะเห็นไหมให้เก็บได้นี่เก็บจ้ะพี่น้องค่ะเก็บค่ะคุณนะ มึงจะดอกเบลอเบลาเลยพี่น้อง เก็บค่ะเก็บค่ะ จะเป็นยัง
สองดอกนี่เร็ว
เจ้าห้องให้ยังพี่บัว ห้องเสียงหลงเสียงไหลโอ้ย พาพี่น้องเพิ่นตื่นน้ำปาดงามงามเขาไปเก็บพี่บัว แต่หนูเก็บก็ได้ พี่น้องจ้าเมืองค่ะอุ้ยงามค่ะงามเนี่ย สุดยอดสุดยอดเลยค่ะพี่บัวขาคุณนะ
ทางบน ทางล่าง
<laughs> คุณแม่ไดเรคชั่น
ที่ทั้งหัว
แต่ทั้งหัวก็มีแต่
นี่
โอ้นี่ก็มีพี่น้องมึง เอาเอานี่พี่บัว โอ้โอ้ระวังเด้อไม่ดีตายเด้ โอ้ยนี่ กำลังออกพี่น้องเพิ่นโดนล่มเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยเหี่ยวไว้เนาะจ้ะแต่ว่ามื้ออื่นฝนตกมาใส่เพิ่นเพิ่นก็สิบานอีกเนาะจ้ะมึงค่ะกำลังออกกระหลายจ้ะ พี่บัวกำลังขามน้ำเด้อพี่น้องเมืองเพิ่นสิตกน้ำบ่เด้อจ้ะ เจ้าเฮ็ดอีหยัง ตกลงหันเด้อ นี่แหละจ้าหมองมาหาเห็ดหูหนูจ้ะพี่น้องจ้าเป็นป่าแบบนี้เลยถ้าว่าอันลมแห้งก็สิบ่พากันมาเนาะจ้ะเพราะว่าย่านไม้เพิ่นหักเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีลมถึงมีก็ลมค่อยๆเนาะจ้ะ <laughs> พี่บัวกับย่ามคู่ใจของเขากำลังขามหน้ามาพี่น้อง นี่ทางนี้มีต้นเพิ่นอยู่มาทางพี่ พี่บัวมาเก็บจ้ะเก็บพี่น้องเมืองงามๆเลยเดี๋ยวให้เก็บบัวเก็บให้เมืองจ้ะอ่อนอัวสวยนะพี่บัว
เพิ่งจะเป็นหนุ่ม
โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
เป็นสาว
นี่อีกนี่ดอกหนึ่ง